สวัสดีค่ะเชียร์ ฟอร์ดเพชรเกษม 77 นะคะ พามาดูขั้นตอนและบรรยากาศการส่งมอบรถกันนะคะ อันนี้จะมาตรวจสอบความเรียบร้อยและใส่ป้ายแดงเตรียมให้ลูกค้าที่จะมารับรถภายในวันนี้ค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่น Everest ตัว 10 นะคะ สีดำ ราคาค่าตัวคันนี้ ราคา 1,354,000 บาทค่ะ เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Everest พอลูกค้ามาถึงนะคะ เชียร์จะพาตรวจสอบรถภายในภายนอกและของแถมทั้งหมดที่เชียร์เคย list รายการไว้ให้ค่ะ อันนี้เชียร์จะพาไล่ดูทีละรายการเลยนะคะว่าของแถมแต่ละอันอยู่ตรงไหนติดอะไรไปบ้างค่ะ อธิบายการใช้งานตัวรถหรือว่าการแนะนำต่างๆนะคะจะอธิบายให้เบื้องต้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ product นะคะพาแนะนำกันอีกทีนึงอันนี้ลูกค้ามาดูเครื่องยนต์นะคะตรวจความเรียบร้อยรอบคันเลยค่ะ หลังจากตรวจสอบเรียบร้อยแล้วไปสู่ขั้นตอนการเซ็นเอกสารกันเลยค่ะ เอกสารทุกแผ่นเชียร์จะแจ้งรายละเอียดก่อนเซ็นนะคะให้ลูกค้ารับทราบก่อนค่ะ ขั้นตอนการเซ็นเอกสารนะคะและชำระเงินจะใช้เวลาประมาณ 15-30 นาทีค่ะอ๋อแล้วขั้นตอนนี้เชียร์จะอธิบายเรื่อง warranty รถและการเข้ารับเช็คระยะของ Ford ด้วยนะคะ หากรับรถที่โชว์รูมจะมีชุด welcome ให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ และขั้นตอนต่อไปเจ้าหน้าที่ product จะอธิบายขั้นตอนการใช้งานของตัวรถต่างๆค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะคะเพราะระบบการใช้งานของ Ford มีหลายขั้นตอนเลยค่ะอันนี้หน้าตาของรถ Everest ตัวเทนนะคะรุ่นเริ่มต้นแต่หล่อไม่เบาเลยค่ะ ถ้าก่อนส่งมอบลูกค้าจะให้เตรียมดอกไม้แบบไหนเชียร์จัดการให้ได้หมดค่ะ เก็บภาพบรรยากาศและความประทับใจของลูกค้าค่ะ ขอขอบพระคุณพี่โพดและพี่เล็กจากเทพารักษ์เดินทางมารับรถที่ฟอร์ดเพชรเกษมกันเลยค่ะ ขับฟอร์ดมั่นใจขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทั้งสองท่านอีกครั้งค่ะ